สวัสดีจ้า วันนี้เราอยู่กันที่ Unnie Cafe นะคะ แต่ว่าที่เนี่ยมีที่พักด้วยนะคะ ข้างบน จริงๆอยู่ติดกับคาเฟ่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครือของเดอะตังนะคะ ที่พัทยานะ นี่ประตูเนี้ยเขาปิดเข้าไม่ได้ก็คือจะเป็นสัดส่วนสำหรับที่พักกับคาเฟ่นะคะ ก็ขึ้นลิฟต์ไปเลยจ้า วันนี้เราพักชั้น 4 นะคะ ราคาจะอยู่แล้วแต่โปรนะคะ 690 790 แล้วแต่นะคะ อันนี้ต้องไปเช็คกันอีกที แล้วก็พักที่นี่สามารถ เขาจะให้คูปองนะคะ 2 ใบสำหรับเครื่องดื่ม 2 แก้ว ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ จำไม่ได้ละ แต่ว่าถ้าเกินจากนั้นถ้าเราเลือกเครื่องดื่มที่แพงกว่านั้น เราก็เพิ่มเงินเข้าไปนะคะ คุ้มอยู่นะ หักค่าเครื่องดื่มของคาเฟ่ก็เป็นร้อยแล้วนะ 2 แก้วก็มี 200 อยู่นะ เราว่า นี่นะจ๊ะ บรรยากาศห้องพักก็เรียบๆนะคะ สะอาดนะ อันนี้เป็นชั้น 4 เตียงแยกจะไม่มีนะคะ ขาวๆเรียบๆนะคะ มินิมอลนะคะ ก็เหมาะสมกับราคานะ สำหรับที่พักที่พัทยาเราว่าโอเค น้ำแรงดี อันนี้ก็คือบริเวณด้านหลังโรงแรมนะคะ น่ารักยันถังขยะเลยนะจ๊ะ ก็จะมีรถของที่เจ้าของเขาจอดอยู่ตรงนี้ มุมถ่ายรูปก็จะมีด้านข้างตรงนี้นะคะ ข้างหลังที่เป็นตู้กดน้ำเมื่อกี้ ห้องพักของเราเมื่อกี้อยู่ชั้นบนก็นั่งถ่ายรูปได้
เนี่ย นอนอยู่ข้างบนคาเฟ่ คือห้องก็ให้ของไปได้ร้อย
มาดู ห้องราคาเท่าไหร่นะ ที่เราจองตอนนี้
อันนี้มันเป็นโปร 900แล้วก็หนึ่งห้องได้คูปองหนึ่งใบแลกได้สองคน190 บาทเอ้ยแลกได้สองแก้ว
สองแก้วเลยเหรอ
เออสองแก้ว
โอ้คุ้มอยู่นะ ตกเหลือเท่าไหร่เอง ประมาณ700ค่ะ เดี๋ยวเราดูข้างนอกกันก่อนเนาะ หน้าคาเฟ่ก็ประมาณนี้นะคะ ร้านสีขาวๆเรียบๆน่ารัก ต้องกินอะไร ก็จะเป็นเมนูนะคะ อะไรก็ได้หรอ